ดีค่ะ วันนี้นะคะมีสินค้าจากแบรนด์ albina นะคะ มาแนะนำนะคะ เป็นเซตบำรุงผิวหน้านะคะ ที่ตัวนี้เด็ดมากๆเลยสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เป็นเซต goji นะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันเลยนะคะ ในหนึ่งเซตเนี่ยมีทั้งหมดสี่ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มแนะนำกันทีละตัวเลยนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ goji Day Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยก็คือให้ความชุ่มชื้นนะคะ แถมมี เอส พี เอฟ ยี่สิบ อีกด้วยนะคะ เนื้อ cream เนี่ยจะเป็นแบบนี้ สีชมพูอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูกันนะคะว่าประสิทธิภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเนื้อ cream ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะบำรุงผิวนะคะ ก็ยังมอบความชุ่มชื้น มอบความขาวใส แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ เวลาทาเนี่ยผิวเราจะรู้สึกอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็หยุ่นๆนะคะ แบบว่าไม่แห้งตึงเลยนะคะ ตัวนี้ต่อไปนะคะจะเป็นตัว night cream ค่ะ ตัวนี้เด็ดมากเลย ตัวนี้นะคะ เป็นกระปุกสีทองแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยนะคะ ยับยั้งแบคทีเรียนะคะ ต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยซึมเร็วมากๆเลยนะคะ สบายหน้า แล้วก็ผสมสาร antioxidant ด้วยนะคะ ช่วยชะลอวัยนะคะ ไม่ให้เราแก่เร็วเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวที่สามก็คือตัวนี้นะคะ goji serum ค่ะ มันจะเป็น นี่ เป็นเนื้อ serum แบบนี้นะคะ จะ test ให้ดู serum ตัวนี้เนี่ยอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ มีสารสกัดจากวิตามินซีเข้มข้นนะคะ แล้วก็ตัว antioxidant นะคะ ช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ใครไม่อยากมีริ้วรอยก่อนวัยควรแนะนำตัวนี้เลยนะคะ สามารถทาได้ทั้งใบหน้าแล้วก็รอบดวงตานะคะ ไม่ต้องเว้นเลย เพราะอะไร เพราะตัวนี้เนี่ย ทั้งอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าทดสอบมาแล้วนะคะ ว่าปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนมากจริงๆนะคะ ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยนะคะ มอบความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงผิวเป็นพิเศษด้วยตัว serum ตัวนี้นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ goji face wash นะคะ เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกนะคะ จากใบหน้าของเรานะคะ นอกจากจะเป็นพวกคราบเครื่องสำอางเหงื่อไคลแล้วนะคะ ยังขจัดความมันอีกด้วยนะคะ แล้วก็ลดต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะ ใครเป็นสิวเนี่ยต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าทำความสะอาดได้ล้ำลึกแล้วก็อ่อนโยนจริงๆค่ะ หลังล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยผิวก็ไม่แห้งตึงอีกด้วยนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ เซตบำรุงผิวจากแบรนด์ albina ลืมไปหาซื้อกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ